อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้จะมาจัดสเปคแต่อย่างใด แต่วันนี้เราจะมาจัด สิบ อันดับการ์ดจอที่แรงที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ ก่อนที่พวก RX เจ็ดพัน กับ RTX สี่พัน จะมานะครับ ว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะซื้อเลยเนี่ยตัวไหนแรงที่สุด และเล่นเกมเฉลี่ยได้กี่เฟรม ซึ่งก่อนอื่นเลยก็ที่ผมเข้าเว็บนี้ก็คือก็ยังไม่รู้ว่าจะเอารูปอะไรดีนะ ก็เลยขอก็เลยขอใช้เว็บนี้เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆผมก็เข้าประจำแล้วนะครับ ซึ่งผมขอว่ากันด้วยกติกาก่อนนะครับ ว่าเออเราจะจัดอันดับจากอะไร แล้วก็เรา test ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ to be fair นะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลจาก Tom's Hardware นะครับ ซึ่งก็เป็นเว็บในการ test อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ก็เป็นเว็บระดับโลกเลยนะครับ ก็ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีการ test ไว้ละเอียดมากๆ ทั้งการปรับเกมในกราฟิก แล้วก็ขนาดภาพนะครับ คือมีครบทั้ง Full เอช ดี ทู เค โฟร์ เค เลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยในการวัดอันดับเนี่ยคือด้วยความที่บางการ์ดจอมันทำ โฟร์ เค ได้ดีกว่า บางการ์ดจอทำ Full เอช ดี ได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องมีเกณฑ์ไง ไม่งั้นอันดับมันจะมั่วไปหมดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะวัดจาก frame rate เฉลี่ยของการปรับ Ultra Full เอช ดี นะครับ คือง่ายๆก็คือปรับสุด Full เอช ดี เนี่ยนะครับ มันได้เท่าไหร่ ได้กี่เฟรม ก็จัดอันดับมานะครับ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้จอส่วนใหญ่ของเพื่อนๆก็น่าจะเป็น Full เอช ดี กันอยู่นะครับ คือน้อยคนที่จะใช้เป็น โฟร์ เค แล้วก็ในตัวของการ test เนี่ย ก็จะมีเกมทั้งหมด แปด เกมที่ใช้ในการ test นะครับ ได้แก่ Borderlands สาม Far Cry หก Flight Simulator Forza Horizon ห้า Horizon Zero Dawn Red Dead Redemption สอง Total War Warhammer สาม และ Watch Dogs Legion นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยจะปรับเป็น DirectX สิบสอง นะครับ ยกเว้น Red Dead ที่จะเปิด Vulkan แทนนะครับ และเฉลี่ย frame rate ของทุกๆเกมให้น้ำหนักเท่าๆกัน กติกาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจการ์ดจอรุ่นไหนก็สามารถหาวาร์ปได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ตรง description เลยนะครับ ผมจะมีคัดร้านคัดแหล่งซื้อไว้ให้หมดแล้ว และก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันผมมีเกมเล็กๆ อยากให้เพื่อนๆลองถ่ายนะครับ คิดว่าอันดับหนึ่งนะครับ การ์ดจอที่แรงที่สุดเนี่ยเป็นการ์ดจอค่ายอะไรนะครับ อ่า แดงเขียวฟ้านะครับ ฟ้าน่าจะยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแดงกับเขียวนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ pause คลิปไว้นั่งคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยคอมเมนต์ก็ยังได้นะครับ อ่า และถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยอันดับที่ สิบ นะครับ ได้แก่ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ อ่า แบบ แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเจ้า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับ ก็ทำ frame rate แบบ Ultra Full เอช ดี ได้ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง เฟรมนะครับ และ Ultra โฟร์ เค อยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด เฟรม โดยมี ที ดี พี อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ราคาไม่ได้แรงมากด้วยนะครับ งบไม่ต้องมากก็สามารถหาซื้อได้นะครับ Full เอช ดี เนี่ย Ultra ก็เฉลี่ยเฟรมเป็นร้อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วน โฟร์ เค เนี่ย สี่สิบหก เฟรมก็ก็ยังถือว่าพอถูๆไถๆได้นะสำหรับผมเนี่ยมากกว่า สามสิบ เฟรมผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อาจจะยังไม่ถึง หกสิบ ไม่ได้ลื่นมาก แต่ก็ได้อยู่นะนะครับ และต่อมานะครับ อันดับที่ เก้า ได้แก่ การ์ดจอ RX หกแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยได้ frame rate แบบ Full HD อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ ห้าสิบจุดหก เฟรม นะครับ ก็เรียกได้ว่าดีขึ้นมากว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เนี่ยนิดเดียวเท่านั้นนะครับ นิดเดียวจริงๆ จะเห็นความต่างค่อนข้างมากก็ตรง โฟร์ เค นะครับ แต่มี ที ดี พี เพียง สองร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเออมี ที ดี พี ต่ำกว่าด้วยนะครับ และอันดับต่อมานะครับ อันดับที่ แปด ได้แก่ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แบบ สิบ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ มี frame rate Full HD แบบเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสาม เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบจุดหก เฟรม นะครับ มี ที ดี พี สูงถึง สามร้อยยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้นี่ก็ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ก็จัดว่าก็ก็เริ่มหนักแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องการ power supply สัก เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ และอันดับที่ เจ็ด นะครับ ได้แก่ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ รุ่นพี่เลยนี่เองนะครับ สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ frame rate Full HD อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า เฟรม นะครับ มี ที ดี พี อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ โฟร์ เค Ultra ได้ค่อนข้างสบายแล้วนะครับ ก็ในเกมใหม่ๆที่มาเนี่ยแรงขึ้นอะไรอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ยังคงระดับ หกสิบ เฟรมได้ ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เพราะเกมนี้คัดมานี่ก็กินสเปคไม่ใช่น้อยๆเลยนะนะครับ ดังนั้นแล้วในเกมในอนาคตอะไรพวกนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เริ่มสบายแล้วนะครับ และอันดับที่ หก นะครับ ได้แก่ RX หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก frame rate Full HD อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า เฟรมนะครับ เฉือนกันเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ และ frame rate แบบ โฟร์ เค อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า เฟรมนะครับ น้อยกว่า RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะนะครับ แล้วก็มี ที ดี พี อยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยลงมาประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า frame rate แบบ Full HD เนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ไปแพ้ตรง โฟร์ เค นะครับ แต่น่าเสียดายที่เราเอา Full ที่เราเอา frame rate แบบ Full HD มาเป็นเกรดนะครับ ไม่งั้นอันดับพลิกแล้วนะเนี่ย และอันดับที่ ห้า นะครับ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ก็จะรู้จักกันในชื่อ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบสอง กิกนั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ที่ refresh เข้ามานะครับ ตอนนี้เขาพยายามจะแก้ปัญหาการ์ดจอขาดแคลนนั่นแหละ โดยความต่างก็จะเป็นแรมนะครับที่มันเยอะขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็ทำให้ frame rate เนี่ยแซง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ไปเลยนะครับ โดยเจ้า สามศูนย์แปดศูนย์ สิบสอง กิกตัวนี้เนี่ยก็มี frame rate แบบ Full HD อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบหกจุดสาม เฟรม นะครับ เรียกได้ว่า โฟร์ เค เนี่ยก็ยังแพ้อันดับที่ เจ็ด อย่าง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti อยู่นะครับ ศูนย์จุดสอง เฟรม แต่ว่าในระดับ Full HD เนี่ยก็มากกว่ากัน ศูนย์จุดเก้า เฟรม นะครับ หั่นกันแบบเฉือนๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะงั้นใครที่คิดว่า สามศูนย์แปดศูนย์ จะแรงน้อยกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยไม่ใช่สำหรับตัว สิบสอง กิกนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมี ที ดี พี สูงถึง สี่ร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่สูงเป็นอันดับต้นๆของรายปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็มีการ เพราะมันก็มีการเพิ่ม clock เพิ่มอะไรเข้ามานะครับอ่ะก็เข้าใจได้เหมือนเอามา โอ ซี อ่ะนะครับ และอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่สี่ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ยี่สิบสี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำ frame rate แบบ Full เอช ดี ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด เฟรม นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับ แล้วก็มี ที ดี พี อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ น้อยกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ สิบสอง กิก นะครับ แล้วก็ทำ frame rate ได้สูงกว่านิดหน่อยนะครับ เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แค่ประมาณ สอง เฟรมเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่จะพิจารณาอัปเกรดเนี่ย ก็คิดกันดีๆนะครับ ว่าเออมันคุ้มค่าเงินที่ต้องจ่ายไหมนะครับ และอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่สาม ได้แก่ RX หกเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก โดยมี frame rate แบบ Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง เฟรม นะครับ มี ที ดี พี เพียง สามร้อย วัตต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ก็น้อยที่สุดเป็นอันดับ สาม เลยทีเดียวนะครับ จาก สิบ อันดับนี้นะครับ ถือว่า ที ดี พี เนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำ frame rate ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ โฟร์ เค เนี่ยก็จะยังค่อนข้างต่ำกว่าค่ายเขียวพอสมควร และก็อย่างที่เห็นนะครับ สิบ อันดับเนี่ยมีค่ายแดงค่ายเขียวเนี่ยผสมกันเยอะมาก เรียกได้ว่าแทบจะชนกันทุกอันดับได้เลยทีเดียวนะครับ และเพื่อนๆแหละคิดว่าอันดับที่สองจะเป็นการ์ดจอรุ่นไหน อ่ะเฉลยนะครับ อันดับที่สองได้แก่ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti นั่นเองนะครับ ยี่สิบสี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ frame rate แบบ Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ เฟรม และ โฟร์ เค อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด เฟรม นะครับ ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ และมี ที ดี พี อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สูงที่สุดในปัจจุบันเลยนะครับ ถ้ายังไม่นับ RTX สี่พัน ที่กำลังจะเข้ามานะครับ และอันดับที่หนึ่งนะครับ ได้แก่ RX หกเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเองนะครับ ก็ได้อันดับที่หนึ่งไปนะครับ ด้วย frame rate แบบ Full เอช ดี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม เฟรม นะครับ มากกว่า สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ถึง ห้า เฟรมเลยทีเดียว และ โฟร์ เค อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสาม เฟรม นะครับ ก็แพ้ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti อยู่ที่ ห้า เฟรมเหมือนกันนะครับ แต่มี ที ดี พี เพียง สามร้อยสามสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าน้อยกว่า สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ด้วยซ้ำ และนี่ก็คือทั้งหมดใน สิบ อันดับนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ เนี่ย ถ้าเราอิง โฟร์ เค Ultra เป็นหลักเนี่ย สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ก็จะขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti ปะทะกับ หกเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที เนี่ย ทั้ง Ultra Full เอช ดี Medium Full เอช ดี และ Ultra ทู เค ก็แพ้ RX หกเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่านำแค่ในระดับ Ultra โฟร์ เค เท่านั้น ผมเลยเน้นอิงที่เป็น frame rate Full เอช ดี เป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะไหนๆก็เป็นจอที่คนใช้กันเยอะที่สุดแล้ว และจากสถิติในวันนี้นะครับ ก็ทำให้คุณได้รู้ว่าค่ายแดงเนี่ยก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็ว่ากันอีกทีเนอะ อันไหนมันแพงกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปชั่งกันดูนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็บอก frame rate เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปเทียบได้ว่า เออ ถ้าคุณต้องการซื้อการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมันได้ หนึ่งร้อย เฟรมอย่างเงี้ย กับอีกการ์ดจอหนึ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอย่างเงี้ย มันจ่ายเงินต่างกันเท่านี้เท่านี้เนี่ย คุณคิดว่าเออ มันคุ้มที่จะอัปเกรดไหมมันเหมาะสมที่จะอัปเกรดหรือยังนะครับหรือไปลงส่วนอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าคุณต้องการเทียบเป็นประสิทธิภาพต่อพลังงานอ่ะอ่าสมมุติเป็นสายประหยัดไฟอย่างเงี้ยอยากได้ ที ดี พี ต่ำๆหน่อยนะครับก็ประสิทธิภาพต่อพลังงานเนี่ยคุณก็จะรู้ได้เลยว่าว่าตัวไหนเนี่ยมันคุ้มกว่ากันและจากคลิปนี้นะครับถ้าคุณสังเกตเนี่ยจากอันดับที่สิบเนี่ยไปอันดับที่หนึ่งเนี่ย frame rate ต่างกันแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งร้อยสี่ไปหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหากงบคุณจำกัดเนี่ยก็พิจารณาดีๆนะครับว่าคุณจะซื้อตัวไหนให้มันคุ้มที่สุดคุณอาจจะซื้อตัวที่ต่ำกว่าหน่อยดีไหมเพราะบางตัวเนี่ยมันก็เพิ่มงบสูงมากนะครับกว่าที่จะได้มาและมันก็ไม่ได้แรงกว่ากันเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ซับแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ